ลำดับนั้นพระผู้มีภาคทรงทำธรรมิกถาในเพราะเหตุเป็นข้อมูลนั้นในเพราะเหตุแรกนั้นแล้วตรัสอนุญาตแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำปานะ8ชนิดคือน้ำปานะทำด้วยผลมะม่วงนี่จุดกำเนิดน้ำปานะนะคือมาจากเกนิยะเขานำมาถวายที่แรกพระนั้นไม่อยากขบฉัน จนกระทั่งพระพุทธเจ้าอนุญาตให้ขบฉันได้ดื่มได้แล้ว ฉันน้ำปานะได้เสร็จปั๊บ เกนิยะได้ฟังธรรมจนกระทั่งศรัทธานิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์ไป หลายวันรุ่งขึ้นเพื่อจะไปฉันภัตตาหารนะ ก็พูดง่ายว่าอยากทำบุญเหมือนเถอะ พอศรัทธาแล้วก็อยากจะทำบุญคราวนี้พระพุทธเจ้าก็เลยเห็นว่าไอ้พระภิกษุบางพวกบางกลุ่มบางทียังข้อมูลยังไม่รู้ไม่ทั่วถึงกันนี่ ไอ้บางองค์ก็บอกว่าฉันได้บางองค์ก็บอกว่าฉันไม่ได้เอายังไงดีพระองค์ก็เลยปรารภเหตุ น้ำปานะของเกนิยะนี้เป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ตรัสกับภิกษุว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำปานะ8ชนิดคือน้ำปานะทำด้วยผลมะม่วง นี่จะไม่ดีเลยนะน้ำปานะนั้นหนึ่งทำด้วยผลมะม่วง น้ำปานะทำด้วยผลว่าผลลูกว่าในที่มันลูกใหญ่มันมีหลายพันนะลูกว่าบางพันเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่มากเท่ากับหัวแม่มือก็มีหรือใหญ่กว่าหัวแม่มืออาจจะคล้ายๆกับน้ำองุ่นนี่แหละ เขาก็เอามาทำพิธีการคั้นของเขา น้ำปานะทำด้วยผลกล้วยมีเมล็ด กล้วยบางชนิดมีเมล็ด น้ำปานะทำด้วยผลกล้วยไม่มีเมล็ดกล้วยบางชนิดไม่มีเมล็ดนะดังนั้นทั้งกล้วยมีเมล็ดกับกล้วยไม่มีเมล็ดก็สามารถทำเป็นน้ำปานะได้ เดี๋ยวเราจะว่าต่อไปนะวิธีการทำไม่ใช่ว่าเอากล้วยมาทั้งลูกแล้วมาตำตำตำผสมน้ำเหล่านี้พระคุณเจ้าฉันเลยนี่ปานะอย่างนี้ไม่ได้นะหรือว่าเอากล้วยปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็ นิมนต์เลยนี่คือน้ำปานะไม่ใช่มันมีขั้นตอนวิธีการทำน้ำปานะอีกแต่ให้เรารู้ก่อนว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตเนี่ยที่ทำเป็นน้ำปานะมีอะไรบ้างหนึ่งน้ำมะม่วงนะสองน้ำผลว่าสามน้ำปานะทำด้วยกล้วยมีเมล็ดสี่น้ำปานะทำด้วยกล้วยไม่มีเมล็ดห้าน้ำปานะทำด้วยผลมะซาง ผลมะซาง ซึ่งปัจจุบันนี้คนก็จะรู้จักน้อยไป ไม่ใช่ผลมะปรางนะผลมะซางก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะจะเรียกว่าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่หรอกนะผลมะซางเนี่ย น้ำปานะทำด้วยผลจันทร์หรือองุ่นอันนี้ท่านขยายความมาเลยเนี่ยทำด้วยผลจันทร์ ผลจันทร์นี่ก็จะหอมหอมแต่ลูกคล้ายๆลูกท้อนะแต่ไม่ใหญ่เท่ากับลูกท้อนะ น้ำปานะทำด้วยเง่าบัวนี่ น้ำปานะทำด้วยผลมะปรางหรือลิ้นจี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำผลไม้ทุกชนิดนี่ไงอย่าลืมนะน้ำผลไม้ทำด้วย มะม่วงทำด้วยผลว่าทำด้วยกล้วยมีเม็ดกล้วยไม่มีเมล็ดน้ำปานะทำด้วยมะซางทำด้วยจันหรือองุ่นนี่รูปผลจันหรือองุ่นปานะทำด้วยเง่าบัว มะบัวหรือน้ำปานะทำด้วยผลมะปรางหรือลิ้นจี อย่างนี้เป็นต้นนะ เราอนุญาตน้ำผลไม้ทุกชนิดเห็นไหมน้ำผลไม้ทุกชนิดเนี่ย แต่ก็ต้องมีกฎเกณฑ์เดี๋ยวว่ากันต่อไปว่าไอ้คำว่าทุกชนิดนั้นมีข้อยกเว้นไหมมี เว้นน้ำต้มเมล็ดข้าวเปลือกนี่ไงบางพวกบอกโอ้โหพระพุทธเจ้าบอกอนุญาตน้ำผลไม้แล้วก็เอาข้าวมาต้มกันเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำใบไม้ทุกชนิดเว้นน้ำผักดอง น้ำผักดองเนี่ย เอามาฉันไม่ได้เป็นปานะไม่ได้นะแต่ว่าใบไม้เนี่ยสามารถที่จะเอามาต้มทำเป็นน้ำปานะได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำดอกไม้ทุกชนิดเว้นน้ำดอกมะซางเห็นไหม ก็คือไอ้การที่พระองค์ยกเว้นไว้หรือปฏิเสธไว้ไม่ให้ฉันเนี่ย เพราะว่าอะไรแสดงว่าจะเป็นน้ำผักดองก็ดีน้ำดอกมะซางก็ดีพวกนี้มันคงจะมีอันตรายต่อสุขภาพหรือน้ำต้มข้าวเมล็ดข้าวเปลือกอย่างเงี้ย ต้มดีไม่ดีเมล็ดข้าวเปลือกติดคอตายก็มีดังนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามันจะเกิดอันตรายพระองค์ก็เลยห้ามเอาไว้น้ำผักดองไม่ได้นะแล้วก็น้ำดอกมะซางก็ไม่ได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตน้ำอ้อยสดครั้งนั้นเกณยชฎิลสั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของฉันอันประณีตณอาสมของตน น้ำอ้อยสดก็ได้นะก็คั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าไปดึงออกมาตัดเป็นต้นมาเคี้ยว ดูดกินอย่างนั้นไม่ได้มันเป็นวิธีการเดี๋ยวถึงบอกมาเดี๋ยวจะขยายความต่อไปว่าวิธีการทำน้ำปานะทำยังไงโดยผ่านราตรีนั้นแล้วให้คนกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคว่าถึงเวลาแล้วท่านพระโคดมภัตตาหารเสร็จแล้วขณะนั้นเป็นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกแล้วถือบาตรจีวรเสด็จพุทธดำเนินไปทางอาสมของเกณยชฎิลครั้นถึงแล้วประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่เขาจัดถวายพร้อมกับภิกษุสงฆ์เกณยชฎิลอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยมือของตนจนพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จ นำพระหัตถ์จากบาทห้ามพัดแล้วได้นั่งอยู่ณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง นี่ก็ ท่านพระพุทธเจ้าปรารภเหตุเกี่ยวกับเรื่องเกณยะเขาถวายน้ำปานะแล้วก็ตรัสอนุญาตกับพระภิกษุนะอย่าลืมว่าน้ำปานะ8ชนิดแล้วก็น้ำผลไม้ แต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นเกี่ยวกับเรื่องของมหาผลด้วยนะน้ำผลไม้ใหญ่ๆก็เอามาทำน้ำปานะไม่ได้เดี๋ยวเราจะว่าขยายการความกันต่อไปแต่นี้เป็นแม่แบบหรือเป็นตัวหลักที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตก่อนน้ำผลไม้น้ำใบไม้อย่างนี้ไงน้ำอ้อยสดอันนี้เป็นต้นนี่นะแล้วก็จากนั้นเกริยะพอถึงเวลาปุ๊บก็นิมนต์พระพุทธเจ้า ไปขบฉันภัตตาหารกับพระภิกษุสงฆ์ 1,250 รูปนั้น ที่อาสมของตนเองจากนั้นก็มานั่ง ใกล้ๆพระพุทธเจ้าเขาเรียกว่านั่งที่สมควรส่วนข้างหนึ่งเนี่ยนะ พระผู้มีพระภาคได้ทรงอนุโมทนาเกณยชฎิลด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ยันทั้งหลายมีการบูชาไฟเป็นหัวหน้าสาวิติฉันเป็นยอดของฉันทศาสตร์ คือไอ้คำว่ายันในที่นี้เนี่ยมันจะมีสองความหมาย ดังนั้นเวลาเราอ่านเนื้อความพระไตรปิฎกก็ดีหรือไอ้ความหมายของการตีความที่เป็นภาษาในแต่ละยุคแต่ละยุคเนี่ย มันมีปัญหามากเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอามาตีความเรียกตีความจนไม่ได้ความแล้วก็ไม่รู้ความหมายที่แท้จริงอย่างคำว่ายันตัวเนี้ย พวกเอาไปตีว่ามันเป็นยันที่เอามาสักยันกันไหมอะไรไหมมันไม่คนละเรื่องเลยนะ คำว่ายันทั้งหลายมีการบูชาไฟเป็นหัวหน้าเนี่ยก็คือพระองค์กำลังจะตรัสบอกว่าพวกพราหมณ์ พราหมณ์บูชายันกันเนี่ยคำว่าบูชายันเขาคือบูชาเทพเจ้าเขานั่นแหละ บูชาเทพเจ้าเขาบางทีก็ฆ่าสัตว์บ้างฆ่า มนุษย์บ้างฆ่าอะไรต่างๆเพราะนั้นเป็นการบูชายันแต่การบูชายันที่นักบวชในยุคนั้นหรือว่าฤาษีในยุคนั้นเขา มองว่าเลิศประเสริฐก็คือการบูชาไฟ บูชาไฟคือก่อไฟแล้วก็หาฟืนมาใส่ไว้ตลอดไม่ให้ไฟดับเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าบูชาไฟบูชายันของเขา แล้วก็คนที่บูชาไฟอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ท่านบอกเนี่ยถือว่า ได้เข้าถึงได้ใกล้เคียงเลยว่าใกล้ชิดเทพเจ้าเขา เป็นการทำตามคำสอนของเทพเจ้าหรือ ทางพระเจ้าเขาในความรู้สึกอย่างนั้นนะ เหมือนกับคนชาวพุทธเราก็เหมือนว่าเอาเราได้สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอยู่เนืองนิดอย่างนี้ไงนี่ แต่ของเขาเนี่ยการบูชาไฟเนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดพระพุทธเจ้าก็บอกเนี่ยยันทั้งหลายมีการบูชาไฟเป็นหัวหน้า สาวิติฉันเป็นยอดของฉันทศาสตร์คำว่าฉันตอนนี้หมายถึงเรื่องของการแต่งฉัน กราบกลอนโคลงอะไรพวกนี้ แล้วฉันเนี่ยมันมีโอ้โหมีหลายคณะฉันอย่างเช่นไปเรียนทำ8ประโยคเนี่ยอาตมาก็ไปเรียนมา6คณะฉันอย่างนี้ไงอย่างเป็นอินทรวิเชียรฉันอุเปนทวิเชียร หรือเป็นปัทยาวัตรเป็นวสันตดิลกอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคณะฉันซึ่งมีวิธีการแต่งที่ ต้องมีกฎมีเกณฑ์มีระเบียบของการใช้ภาษาแล้วก็ ต้องมีการคล้องจองกันมีคณะที่ห้ามใช้ตัวสั้นตัวยาวอะไรต่างๆพวกนี้ ในคณะฉันทั้งหลายเนี่ยบางทีเขาบอกมี108คณะฉัน แล้วสาวิติฉันถือว่าเป็นสุดยอดของฉันทลักษณะ นี่ท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างเรียนธรรม8ประโยคที่กำลังเรียนกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะยกให้วสันตดิลกวสันตดิลกนี่บอกโอ้โหเป็นคณะฉันที่แต่งยากมากแต่งยาก เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นสุดยอดของ คณะฉัน แต่แท้ที่จริงแล้วในบรรดาคณะฉันเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่า สาวิติฉันเป็นยอดของฉันทศาสตร์ พระมหาราชเจ้าเป็นประมุขของมนุษยนิกรหรือพระสงฆ์นิกรก็คือกษัตริย์เนี่ยถือว่าเป็นหัวหน้าหรือเป็นผู้นำ ของพวกพระสงฆ์นิกร ในยุคนั้นยุคในราชาธิปไตยหรือว่าสมบูรณาญาสิทธิราชกษัตริย์เป็นใหญ่ถือว่ากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจหรือว่าเป็นผู้นำของประชาชนในแว่นแคว้นหรือในประเทศนั้นๆสมุทรสาครเป็นประธานของแม่น้ำทั้งหลาย มหาสมุทรเนี่ยโอ้โหมันใหญ่โตมากนะจะเรียกว่ามหาสมุทรหรือว่าทะเล มหาสมุทรแปซิฟิกมหาสมุทรอินเดียมหาสมุทร อะไรบ้างอะมหาสมุทรในโลกเนี้ยนะก็แล้วแต่เขาจะเรียกกันนะ ดังนั้นท่านบอกน้ำทะเลหรือสมุทรสาครเนี่ย มันถือว่าเป็นหัวหน้าเป็นสุดยอดของแม่น้ำ แม่น้ำทั้งหลายจะใหญ่โตแค่ไหนสุดท้ายมันก็ไหลไปรวมที่นี่แหละทะเลหรือสมุทรสาคร ในคำว่าสมุทรสาครในความหมายนี้ก็คือน้ำทั้งโลกเนี่ยโอ้โหถ้าเทียบไปแล้วมันตั้ง3ส่วนนะแผ่นดินในโลกมีแค่ส่วนเดียวประมาณนี้นะมันเยอะมากใหญ่มากเขาจึงบอกว่าน้ำสมุทรสาครเนี่ยเป็นประธานของแม่น้ำทั้งหลาย ดวงจันทร์ใหญ่กว่าดวงดาวนักษัตรในอากาศนี่ไงคำว่าดวงจันทร์ดวงดาวทั้งหลายในท้องฟ้าเนี่ย แม้จะมองเห็นใหญ่แค่ไหนก็ตามสุดท้ายมันใหญ่สู้กับดวงจันทร์ไม่ได้ ความหมายนี้หมายถึงอะไร บางคนบอกว่าวิทยาศาสตร์ก็บอกดวงดาวบางดวงเนี่ยมันใหญ่กว่าดวงจันทร์มากมายก่ายกองนัก แต่มองด้วยตาเปล่าในความหมายนี้สมมติว่าในวันคืนวันเพ็ญอย่างเงี้ยเรามองก็เป็นบนท้องฟ้าโอ้โหดวงจันทร์ดวงเบิ่มเลยดวงดาวดวงนี้นิดๆแม้ความเป็นจริงดวงดาวเหล่านั้นอาจจะใหญ่กว่าดวงจันทร์แต่ในความหมายที่ว่าเราสามารถมองเห็นในท้องฟ้านั้น เทียบแล้วเนี่ย ด้วยความที่ดวงดาวเหล่านั้นมันอยู่ไกลเราก็เลยเห็นแสงมันนิดๆพอเทียบกับดวงจันทร์แล้วท่านบอกว่าสู้ดวงจันทร์ไม่ได้นะดวงดาวเหล่านั้นเนี่ยสู้ความสว่างของดวงจันทร์ไม่ได้ ดวงภานุมาตรใหญ่กว่าบรรดาสิ่งของที่มีแสงร้อนทั้งหลายฉันใด เนี่ยพระพุทธเจ้ากำลังบอกอย่างนั้นว่าดวงภานุมาตรหมายถึง โอ้โหดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เนี่ยมันร้อนมาก ร้อนมากถ้าบรรดาไอ้ความร้อนทั้งหลายในโลกนี้เนี่ยนะถ้าบอกสู้ไอ้ความร้อนของดวงอาทิตย์ไม่ได้ รู้สึกว่ายังไม่มีใครที่เข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์ได้จริงๆจังๆนะ นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามจะเข้าไปใกล้ได้มากที่สุดก็โอ้โหอยู่ไกลลิบเลยล่ะถ้าเทียบไปแล้วแต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาใกล้แล้วอย่างเงี้ย ดังนั้นไอ้ ความร้อนของดวงอาทิตย์นี้มันสามารถเผาผลาญอะไรได้มากมายก่ายกองท่านบอกถ้าบรรดาความร้อนในโลกเนี้ย ไม่มีอะไรสู้ดวงอาทิตย์ได้ แล้วพระองค์ก็เปรียบเทียบว่าอะไร พระสงฆ์ย่อมเป็นใหญ่สำหรับทายกผู้หวังบุญบำเพ็ญทานอยู่ฉันนั้น ถ้าเทียบกับผู้ที่อยากจะได้บุญได้กุศลแล้วก็พระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นใหญ่หรือเป็นประมุขเป็นประธานสำหรับผู้ที่หวังได้บุญหวังบำเพ็ญบุญนะ ที่พระองค์ก็เปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้ดังนั้นถ้าหากว่า เราเข้าใจกัน ง่ายๆยันมีการบูชาไฟเป็นหัวหน้าสาวิติฉันเป็นยอดของฉันทศาสตร์มหาราชเจ้าเป็นประมุขของ มนุษยนิกรสมุทรสาครเป็นประธานของแม่น้ำทั้งหลายดวงจันทร์ใหญ่กว่าดวงดาวนักสัตว์ในอากาศดวงพานุมาตรใหญ่กว่าบรรดาสิ่งของที่มีแสงร้อนทั้งหลายฉันใด พระสงฆ์ย่อมเป็นใหญ่สำหรับทายกผู้หวังบุญบำเพ็ญทานอยู่ฉันนั้น ดังนั้นเนี่ยเราจะทำบุญยังไงยังไงมันก็สู้กับทำบุญในเนื้อนาบุญคือพระสงฆ์ไม่ได้พระสงฆ์เคยขยายความไปแล้วพระสงฆ์ก็มีทั้งสมมติสงฆ์กับอริยสงฆ์แต่จะสมมติสงฆ์หรืออริยสงฆ์ยังไงก็ตามถ้าได้ถวายเป็นสังฆทานก็คือการถวายตั้งแต่4รูปหรือว่าถวายไม่เฉพาะเจาะจงรูปใดรูปหนึ่งในศาสนานี้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสังฆทานก็ถือว่าสังฆทานนั้นนะก็เป็น สุดยอดของทาน แล้วก็เดี๋ยวไปขยายความว่าสุดยอดของทานในฝ่ายที่เป็นวัตถุทานก็ไปถึงไหนล่ะก็ไปถึงเรื่องของวิหารทานอย่างนี้เป็นต้นนะก็เคยขยายความไว้หลายที่หลายแห่งก็ลองติดตามไปรับชมรับฟังกันดูแต่ให้รู้ว่ายังไงยังไงเนี่ยพระสงฆ์ก็ยังถือว่าเป็นใหญ่สำหรับทายกผู้หวังบุญหวังกุศล บางคนก็บอกโอ้ยมันสู้เอาไปทำบุญกับคนยากไร้คนยากคนจนคนอนาถาไม่ได้ทำบุญกับพระไม่ได้สูญเปล่าอย่างนั้นคือนั่นคือความเข้าใจของปุถุชนคนมนุษย์ทั้งหลายนะ คือเราไม่ปฏิเสธเรื่องการทำบุญแน่นอนว่าคุณจะไปช่วยสงเคราะห์คนสงเคราะห์คนตกยากไร้คนอนาถาคนเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไปให้สัตว์จรจัดอะไรก็แล้วแต่คุณแต่ว่าความเป็นจริงในคำสอนพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังบอกชัดเจนอยู่ว่าพระสงฆ์ย่อมเป็นใหญ่สำหรับทายกผู้หวังบำเพ็ญบุญหรือบำเพ็ญทานอยู่ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็ยังบอกอยู่ว่าพระสงฆ์นั้นก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญจริงๆอยากได้บุญใหญ่ก็ต้องทำผ่านพระสงฆ์หรือทำกับพระสงฆ์ ครั้นพระผู้มีภาคทรงอนุโมทนาเกณิยชฎิลด้วยคาถาเหล่านี้แล้ว ทรงลุกจากที่ประทับเสด็จกลับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของ จุดกำเนิดเกิดขึ้นของ ปานะนะที่ขยายความมาแล้วก็พระองค์ได้ตรัสเกี่ยวกับเรื่องของเกณิย ชฎิลที่เป็นผู้กำเนิดเกิดขึ้นในเรื่องนี้ สำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ